เอ่อเถาวัลย์พวกนี้กลายเป็นก้อนหิน ไม้กลายเป็นก้อนหินก็เหตุผลแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โหเหมือนเป็นที่วางชั้นเป็นชั้นเลยนะพี่พี่ โหอันนี้เหมือนใกล้ๆเกล็ดปลาเลย มีน้ำหยดลงมาด้วยนะพี่พี่โอ้ก้อนหินสวยมาก ให้มาเรียงวะนะ ลองสังเกตดูนะครับว่าก้อนหินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นก้อนหินที่แปลกประหลาด ซึ่งก้อนหินเนี่ยมันจะเรียงกันตั้งแต่ใหญ่ เล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็เล็กลงนะก้อนหินห้าก้อนหินเนี่ยเราไม่สามารถที่ขยับเขยื้อนได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ เห็นไหม ไม่ได้เลย แล้วก็อันนี้ด้วย ขยับไม่ได้เลย นะ มันแปลกตรงนี้แหละ อันนี้รอยเท้านะ เหมือนไรเท้าอันนี้ซ้ายนะครับ แล้วก็ขวาอยู่นี่ แล้วก็เขานั่งเขาน่าจะนั่งอยู่ตรงนี้ นี่ ตัวขับเลอร์เลย นะ แล้วผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม ดูไปสำรวจที่อื่นต่อเนาะพี่พี่ อากาศโคตรร้อนเลย แต่ว่ามันก็ดีนะที่ ธรรมชาติมัน perfect นะครับพี่ๆครับ เพราะ ธรรมชาติที่นี่ ดีมากๆต่อให้อากาศร้อนก็จริงเถอะ ดู โอ้โห หินอยู่หินย้อยหิน หินแบบ เหมือนตึกอะ เหมือนตึกเป็นสิบสิบชั้นนะนะ ทุกคนนะ สวยมาก มันพูดได้เลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับพี่ๆครับ นะ สวยมากๆเลยสวยมาก สวยอลังการงานสร้างมีหินอยู่หินย้อยพวกนี้นะครับทุกคน ผมจะเดินสำรวจต่อไปเรื่อย ทุกซอกทุกมุม มุมนี้มีอะไรบ้าง จะเอ๋ไม่มีอะไรเนาะ โหมีหินด้วยเนาะหินเล็ก ดูแล้วครับทุกคน หินเล็กพวกนี้นะทุกคนดูดิ นะ ไป ดูกันต่อ สำรวจกันต่อ โอ้โห อลังการงานสร้างเลย โอ้ผมมาเจออะไรบางอย่าง ซึ่งผมอาจจะมองว่าเป็น เถาวัลย์ก็ได้ คืออะไรนี้ เถาวัลย์เนาะ เถาวัลย์ก็ไม่ใช่นะ อ๋อ คือแบบ มันเป็นคล้ายๆแบบว่า น้ำของ ถ้ำเนี่ยไหลลงมาหยดลงมาในเถาวัลย์ เถาวัลย์ก็เลยทำให้กลายเป็นก้อนหินหรือไม่ก็ถ้ำนะทุกคน ดูนะครับทุกคน นะ เพราะว่าน้ำ จากถ้ำเนี่ยมันหยดลงมา ไหลลงมา มันก็เลยทำให้แบบ เอ่อเถาวัลย์พวกนี้กลายเป็นก้อนหิน แล้วก็ไม่นานก็จะกลายเป็นก้อนหินถาวรเลยนะพี่ๆนะดูดิ อือหือ ไม่ใช่ปูนแต่อย่าได้นะ แต่มันเป็นน้ำหยดของหินที่มันไหลลงมาแล้วทำให้ เถาวัลย์พวกนี้สามารถกลายเป็นก้อนหินตามพวกเขาได้เนาะ นี่ โหดีมาก นี่ที่เขาว่ากันว่า ต้นไม้กลายเป็นก้อนหินก็เหตุผลแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เป็นเกิดจากน้ำเนี่ยหยดลงมา ทำให้ ดินเนี่ยเอ้ยทำให้เถาวัลย์ กลายเป็น ก้อนหินเนาะ นี่ สวยมาก คนดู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 ผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกัน นี่ โอ้โห นี่นะพี่พี่ ทุกมุม อืมขึ้นแล้ว ไม่กวาดบ้านกันเลย พวกเขาไม่กัดกวาดบ้านกันเลยแมงมุมขึ้นกันแล้ว ดูเลย ข้างในซอกซอกนี้ อืม โอ้โห ดูสิ โหเหมือนเป็นที่วางชั้นเป็นชั้นเลยนะพี่พี่ ที่วางของอะนะ พี่รู้จักที่วางของกันไหม โหแป๊บนึงขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ คือแบบตอนนี้ผมคานขา สวยมาก ขอนั่งพักผ่อนกันแป๊บนึงเนาะ เหนื่อยมากเลย ดูดิ โอ้โหเห็นอยู่เห็นย้อย ตรงนี้ นาฬิกาผมนี่ผมเอามานี่มันดังก็แก๊กก็แก๊กอะไรก็ไม่รู้ ทำไมเวลาที่นี่มัน เดินไวมากเลยไปเดินช้ามากเลย ดูดิ สวยไหมทุกคน น้ำหยด ที่วางที่วางของอ่ะ ดูเป็นชั้นเลยเรียงกันสวยมาก นะ ดูชั้นแรก แล้วก็นี่จะเป็นชั้นที่สอง มีอยู่สองชั้น สวยมากสวยจริงๆ สองทุกมุม ทุกมุมเอาคืออะไรนะเอาไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย โอ้ มาเจอกับสถานที่แบบ โอ้โห มีแต่กล้วยป่า โหอันนี้เหมือนใกล้ๆเกล็ดปลาเลย เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย ใครมาทำอะไรหรือนี่ ใครมาทำอะไรนี่ มันเป็นใบหวานยักษ์เนาะ มาปิดทำไมอ่ะ ใบหวานยักษ์ มีน้ำหยดลงมาด้วยนะพี่พี่ โอ้ก้อนหินสวยมาก ให้มาเรียงวะนะ โอ้โห โอ้ก้อนหินนี่สวยมากดู ทุกคนครับลองสังเกตดูนะครับว่าก้อนหินเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นก้อนหินที่แปลกประหลาด มันแปลกยังไงอ่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาสังเกตดูกันเนาะ ซึ่งก้อนหินเนี่ยมันจะเรียงกันตั้งแต่ใหญ่ เล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็เล็กลงนะนี่นะครับพี่ๆครับ นี่นะครับเล็กลงแล้วก็เล็กลง เล็กลงเล็กลงแล้วก็เล็กลงนะจากเล็กไปใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนะทั้งหมดทั้งสี่ก้อนหินห้าก้อนหินเนี่ยเราไม่สามารถที่ขยับเขยื้อนได้เลยนะเดี๋ยวผมจะขยับให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้ดูกันเนาะ มา เห็นไหมไม่ได้ นี่ด้วย ไม่ได้เลย แล้วก็อันนี้ด้วย ไม่ได้นะ มันขยับไม่ได้เลย นะ มันแปลกตรงนี้แหละ แล้วก็ ดู ใต้ข้างใต้เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็น อ่าเป็นหุบเอ้ยเป็นเป็นเพลหิน แล้วก็ข้างบนตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นที่นอนนะเนาะ เหมือนที่นอนของชาวลับแล ที่มานั่งนอน อยู่บนก้อนหินลูกนี้ เหมือนเขาทำว่าเป็น คือง่ายๆเหมือนที่นอนของเขาอะเนาะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ร่องรอย ร่องรอยเนี่ย ผมสังเกตเห็นก็คือ เหมือน ร่องรอยของ ชาวไอ้คนลับแลหรือเปล่านี่รอยเท้าข้างซ้ายนะ ซ้าย เห็นไหม ใหญ่มากใหญ่กว่าผมอีก รอยเท้าเนี่ย แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ซึ่ง เราวัดได้เลยนะว่าขนาดเนี่ยเท่าไหร่ นี่ อันนี้รอยเท้านะ เหมือนรอยเท้ารอยเท้าคนนะนะ นิ้วหัวมิโป้ง หัวโป้ง นี่ก็ตามไปด้วย นิ้วของเราอย่างนี้เนาะนี่ นี่นะแต่ว่ามันใหญ่กว่าผมอีกขาใหญ่กว่าผมอีก วัด วัดให้ดูเลยทางซ้าย แล้วก็ทางขวา อ่ะอันนี้ซ้ายนะครับ แล้วก็ขวาอยู่นี่ แล้วก็เขานั่งเขาน่าจะนั่งอยู่ตรงนี้ เหมือนลักษณะจะเป็นแบบนี้ นั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าตัวผมใหญ่ไงก็คือแบบ เขาน่าน่าจะอยู่อย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับขอตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพอีก แป๊บหนึ่งนะ นี่ก็คือแบบ เขาจะนั่งลักษณะแบบนี้ โอ้ไม่เข็ดเนาะ นี่ลักษณะแบบ แบบนี้แล้วก็ขาข้างอยู่อย่างนี้ ข้างอยู่อย่างนี้นะ อยู่อย่างนี้แต่ว่าตัวผมเตี้ยไง เอ้ยตัวผมเล็ก นี่เขานั่งอยู่อย่างเงี้ย เหมือนขาเอาอย่างนี้ ตัวขาเบลอเลย นะ แล้วผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยผม ดูลักษณะแล้วน่าจะ ไอ้พวกนี้ยังจะไม่มีเพราะว่าผมเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้วก็สังเกตให้เห็น นะครับว่า ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะนี่ นี่ เห็นไหมอันนี้หินเนื้อล้วนๆเลยอันนี้หินย้อยลงมานะครับทุกคน ซึ่งเป็นหินย้อยที่แบบ มันทำให้ เอ่อมันติดกับเตียงแล้วนะครับหรือไม่ก็ที่นั่งแล้วเนาะอันนี้ ถ้าประมาณนี้ยังนั่งได้อยู่ นี่นะครับพี่ๆเห็นไหม ก็ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ก็เห็นเนี่ยเล็กลงใหญ่ขึ้น แต่ภาพอย่างนี้ไม่สวย นี่นะครับพี่ๆนี่เล็กลงเล็กใหญ่ขึ้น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  ไม่รู้นะครับว่าเป็นฝีมือชาวบ้านหรือเปล่า ฝีมือชาวบ้านนี่ไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นฝีมือของรุ่นปู่รุ่นย่าของคนบางบทหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวก็ต้องลองถามพวกเขาอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็มีหินเนี่ยเอามีน้ำเนี่ยหยดลงมา ทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหม หยดลงมานะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจที่อื่นต่อ อ่ะหมดยังทั้งหมดก็ เราจะกลับไปในหมู่บ้านกันเลย โหสวยมาก นี่เนาะ สวยมากเลยสวยมากๆเลย โห อันนี้ถ้ำของคนลับแลหรือไม่ก็คนบางบทนะพี่ สวยไหม ผมดูโคตรสวยเป็นบุญเป็นตาจริงๆเลย <coughs> ถ่ายเล่นๆนะ ทุกคนให้ดูดูก่อนนะ โอ้ ผมคิดว่าจะถ่ายเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใน หมู่บ้านหรือไม่ก็เดินทางระหว่างนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับพี่ๆครับ